คอนเทนต์นี้มันคอนเทนต์ผมก็ต้องมาใส่
ก็แล้วแต่สิ
อ่ะ สวัสดีครับพี่น้อง
เปิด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 
นี่
คลิปนี้
คือจะบอกก่อนว่า
นะครับ
อันเนี้ยมันแค่ร้อยยี่สิบแปดกิกไง
บรรยากาศ
อ่า
เออร้อยร้อยยี่สิบแปดกิก
เซอร์ไพรส์เสี่ยอาร์มพ่อกรรชัยนะครับรับ
นี่มันห้าร้อย อ่าเพราะว่ามันมันเต็มแหมมันต้องมาเคลียร์ตลอดเราก็เลยว่า
iPhone 16มา
อ่า
เดี๋ยวเราจะเอาเนี้ยไปปาทิ้งแล้วก็เอา
นะครับสวัสดีพี่น้อง FC สาวน้อยเพชร
เออ
เครื่องนี้
บ้านแพง FC บอสโจ FC หลาอุ้งยิงครับอ่าครับครับ
มามาเดี๋ยวไปให้ แตกสาวก่อน
เอ้าคือแตกสาวเหรอวะเนี่ย
เอามามาเปิดมาเปิดมาเปิด
เดี๋ยวว่าอ่าโอเคโอเคมา
เออเอา
โอ
พ่อ
้
แกะ
เดี๋ยว
เอามาเลยโคบขาไหมอ่า
ถ่ายถ่ายรูปให้นี้
เอาปูผ้าเลยปูผ้ามา
หนึ่งสอง
ขอบคุณครับเครดิตจากพ่อกรรชัยนะครับผม
โอ้ยปากกระดำเนี่ย
เปลี่ยนภาพก่อนอันนี้
โอเค
ปูผ้าปูผ้าเอาเข้ามุมเลย
เครดิตจากพ่อกรรชัยนะนี่
มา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 ดู
คนละมุม
โอเค เอาสี่ขาหาขาหาขาหาขาเด้อ
รูดรูดไปไหน
โอ้
เอาเรื่องพวกกูเนาะ
คงเป็นกรรม
โอ้วันจมเลย
โอ้ ย
นี่ก็ครบแปดนาทีไง
เออ
ค่อยๆลอกค่อยๆ
ว่าเป็นยังกูทายฝนก็ได้ดอกเปิดไปเออ
เออเอามาลุ้นกันครับ
เดี๋ยวเบาๆเสีย
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 ทำไมไม่มีอะไรเลยข้างใน
เออ
เฮ้ย พี่สองเอาไปขายหรือเปล่า
เฮ้ย
โอ้
เฮ้
ย
ย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้คือเลือกสีนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เอาสีนี้
สีเดียวกันหมดเลย
อ๋อ
ชอบสีนี้ดูดิ
เฮ้ย
อ่ะ
สายชาร์จเขามีให้ด้วยเฮ้ยรุ่นนี้ดีนะมีสายชาร์จด้วยนะ
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย
เอา
แถมสายชาร์จแต่ไม่แถม
มันมีให้อยู่แล้ว
มีมี
หัว
ไม่
หัวหัวมันอยู่ไหนอะ
ไม่ได้หัวเหมือนเดิม
โอ้
ก็แถมแค่นี้แหละเขาไม่มีหัว
ไม่แต่เขาไม่ให้หัวแม่
เอ้า
บ่มีหัวมีแต่ไห้
โอ้ยป่าเอ็มเนาะป่าเอ็มเสียเอ็มเสียเอ็มเสียเอ
โอ้ ย
ไปติดฟิล์มนะ
็ม
ทีแรกว่าจะ
เออ
เคส
แกะติดให้ก็
พวกเคสพวกเคิร์ดไม่มี
ลืมฟิล์มลืมฟิล์มเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปติดในในเมือง
ติด
โอ้มางามแท้วะ
มึงอำแพงล่ะ
เออ
วาสนาบักภาคได้ได้
มาเอาไปเก็บ
เอาโชว์โชว์
แล้วเด้อ
ไป
โชว์โชว์
ครับโอเคครับครับของครับเฮ้ย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยไม่เปิดเครื่องโชว์หน่อย
เปิดเลย
ตก
มัน
เออ
เป๊ะ
สิตกแล้วเสีย
เออเออว่างไว้ก่อนว่างไว้ก่อน
เอาไว้ติดฟิล์มก่อนได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยจ่ายไปทั้งหมดเลย
ใช้ไปเลย
เดี๋ยวดูก่อนว่าอ่า
จ่ายไปทั้งเบิดเลย
อันนี้ไหม
หันนี่มา
อันนี้มาเป็นโลโก้ไอ้อันนี้เนาะ Android คืนๆเนาะ
นี่เออเออเอาเอา หนึ่งสอง
เสี่ยวมี่
เป็นโลโก้ ไม่ใช่โลโก้แอปเปิลอย่างนี้ดิ
โอเค
เปิดมาเป็นโลโก้ไอ้ Android เนาะ
สาลี่สาลี่สาลี่
เปิดเปิดที่ เปิดเครื่องเลยเป็นไรหรอก
เปิดเลยไม่เป็นไรหรอกเขาแถมอะไรบ้าง
เปิดแล้วก็เล่นเลยไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็
เออ เอาลองสิ
เวลามันตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าสั่นเฮ้ย
Android เฮ้ย
จอสวยมากเลย
อุ้ยขายเขาเลิศอยู่นะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยของจริง
ขอบคุณร้านอะไรนะ
ขายรุ่นใหม่
โมบายโมบาย
ขอนแก่นโมบาย
อ่า
เป็นแบบนี้แหละ
เอ้าทำไม
ขอนแก่นโมบาย
ห้ามันเป็นแบบนี้บอกแม่
ไม่ติดอ่ะ
นะครับแค่
แบบนี้แหละ
อู้งามแต่วะ
ถึงว่า อุ้ยอุ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอับอุ้ย
hello
ฮัลโหล hello hello
อ่า
เออ
เนี่ยจะติดแดงอ่ะ
ไม่เขาบอกว่าไฮโล
ไม่เป็นไร อุ้ย
ให้เลย
เฮ้ย
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ภาษาไทย
เลือก
เฮ้ย ไปกดภาษาลาวทำไม
โอเคครับ โอเค
เป้งเอา
ว้าย
ไม่โอเคก็โอเคอะ
เฮ้ยแต่ว่ามันใหญ่กว่าเดิมมากเลยนะ
ใช่สิ โอ้ยเครื่อง
เฮ้ยใส่เครื่องหน่อยแท้
โอ้ คนละใส่เลย
ยา
พ่อพ่อเฮ้ยงานได้เลย
สั่งกัน
ใจหาย อยู่ในนี้หมดเลยนี่เนี่ยพวกนี้คือแบบลุมพ่อเลยนี่
โอ้
เครื่องยังไม่ได้ผ่อนเลยเครื่องจะพังแล้วนะ
ปา
โอ
เชื่อมเลยย้ายเลย้ย้ายเลยย้ายเลย
ย้ายเลย ย้ายเลย
ย้ายเลยย้ายเลย
เออ
เน็ตมันก็แรงอยู่นี่
ย้ายเลย ไม่
แป๊บเดียว
แต่ว่าชื่อที่ล็อกไว้คนละชื่ออะไรแบบบ้านนี้บ้านนี้มันมันจะไม่ขึ้นเดี๋ยว
บ้านอะไร
หมายถึงว่า
โอ้
หมายถึงอะไร
เออคอนคอนเสิร์ตบ้านนี้นี่แบบ
โหมาแล้วครับ
กำลังรออยู่
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
อ๋อ
ตื่นเต้นมากพ่อ
เออ
โอ้หน้า
เขาเขาตื่นเต้นกว่าคุณอีกตังก็แจกตังค์อ่ะ
เออ
ขอบคุณพ่อกันชัยครับที่จะรับมาให้นะครับผม
แล้วใครจ่ายตังค์ครับ
พ่อกันชัยจ่าย
เออเลิศขอบคุณครับ
เออขอบคุณครับ
ไม่แต่ผมโอนไปให้แกแล้วนะ
เขามันโอนให้
พูดให้ดูดีไง
เอาทำไมซื้อเครื่องเดียวไม่ซื้อให้คุณบอลบ้างล่ะครับ
เคยซื้อให้แล้วครับ
เฮ้ยเคยซื้อให้แล้ว
ไอ้ซัมซุงซัมซุงฮีโร่ไหม
ตั้งแต่มาอยู่ปี โอ้
สูบมาสิบกว่าปีเนี่ยนะ
แม่ก็รอรอพี่พีท
ได้ซัมซุงฮีโร่
รอพี่พีทซื้อให้อยู่
เอาเออพี่พีท
ได้เลย
พี่พีทเอาเลย
ซื้อโทรศัพท์ไปให้เขาเลย
เอาไปเลยเอาไปเลย
ไปแล้วย้ายเครื่องแล้ว
เอาไปเลยให้เขาไปเลย
ย้ายย้ายแล้วเหรอนี่
ให้เขาไปเลย
พี่พีทเอาอาม่าก็ได้อาม่า
ก ำลังย้ายครับเขาย้ายมันก็ไปเลยเหรอ
เอารุ่นอาม่า
แบตหมดเลยนะ
ย้ายปุ๊บปุ๊บเลย
แป้นใหญ่กว่าซัมซุงฮีโร่หน่อย
เหรอ เฮ้ย
เฮ้ยคือมันจะเร็วใช่ปะ
โอ้ยไวไฟ
เออ
เฮ้ยมาหมดเลย
มาหมดแล้วเนาะเมียน้อยเมียหลวงมาหมดเลยแหละ
เอา ไปแล้ว ว้าอย่าไปพูด
ไม่ผมผมเออเป็นคนดีเป็นคนดีเหมือนเสียนนท์ครับ
ไม่เป็นไรหรอกเมียเมีย
ผมเป็นคนดี
อ้าวหนักเลย
เอ้
เสียนนท์เป็นไง
หนักเลย
หนักเลยคราวนี้
ย
หนักเลย
อ๋อ
อย่าพูดไม่มีไม่มีอยู่
คำนี้
อุ้ยนี่ไงอุ้ย
คำนี้
ไม่รู้เลยว่าพอกันพอกัน
ไม่รู้
บอก
เอา
พอกันเลย
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย
เอามันไปยังยังกำลังไป
กำลังมา
โอ้กำลังมา
อุ้ยนี่เห็นไหมเอาผ้าปูวางให้เลย
ปาดนะครับ
เขา
ติดกล้อง
งามเด้อพี่น้องงามเด้อ
เขาแถมไอ้นี่มาด้วยไหม
ใส่ผัก
อันนี้ฟิล์มป่ะนี่
ใส่ผัก
เอาเดี๋ยวรถมาก่อน
แมน
ไม่ใช่อันนี้ฟิล์ม
ใช่
อันนี้รัตภูมิ
ที่ที่จิ้มไม่ใช้ ปกติใช้ไม้จิ้มฟัน
ฮะ
ที่จิ้มอะใช้ไม้จิ้มฟัน
อันนี้ไอโฟนอะไรสิบสองเหรอ
สิบเอ็ด
เขาสิบเอ็ดเหรอใช่เหรอ
โอ้สิบเอ็ดมันก็ อันนั้นก็อยู่แล้ว
สิบห้า สิบห้าโปร
เออ
อืม
แต่ไม่ใช่โปรแม็ก
ขายหมื่นเดียวครับหมื่นเดียวประมูลเลย
เครื่องนี้คงจะทนมากเลยเนาะ
โทนทนครับ ลองปลาหัวไอ้บอลแล้วมัน
เฮ้ย มาแล้วเว้ย
เฮ้ย
อุ้ยไวมากเลยอ่ะ
เฮ้ย อีซิม
ไทยหลังไทยหลังไฟอีซีทีหลัง
อ๋อ
เขาบอกกรุณาจ่ายเงินด้วยค่ะ
เดี๋ยวนี้ตั้งค่าตั้งค่าซื้อกีหาก่อน
เออ
เดี๋ยวรออีกหนึ่งหนึ่ง
แดงขึ้นเลยแดงเลย
หนึ่งท่าน ยังไม่มาเหรอ
มันขึ้นแล้วก่อนว่า
ถึงสารคาม
ก่อนก่อนเปิดใช้บริการ
โอ้
จับดีๆเลย
กรุณาจ่ายเงินให้เรียบร้อยก่อน
ฝากไว้นะจ๊ะ
จับดีๆเด้อ
สั่นด้วยโอ้ยมันจะเร็วใช่ปะ
ฝากไว้ในบทตัว
ใส่กล่องไว้เด้อ
อุ้ยยังเลี้ยวเลยเด้อคันเคยใส่ดีเรามาใส่
ยืมใครลูกนะ ยะ
ใส่เครื่องหน่อยมาใส่เครื่องใหญ่น่ะ
โอ้ไอไอโฟนสิบสอง
เอาอะไรลูกรูดปลื้ดรูดปลื้ดเลย
ไอโฟนสิบสองของข้างอ่ะ
ไอโฟนสิบสองเพียมข้างของ
เดี๋ยว
ผมโอ้
ผมสิบเอ็ดก็ไปแล้ว
มาหรือยัง มาหรือยัง
แต่สวยสวยจริงถ้ากล้องใหญ่อ่ะสวยอ่ะ
ของเต้ยทำไมหาเต้ยก็หาไม่เจอ
สวยอ่ะ
คือ
สุดยอด
สิบหกโปร
นะครับ คลิปนี้เป็นของเสี่ยอาร์มนะเนี่ยคลิปนี้
ดีใจมาก
ดีใจมากอ่า
เพราะว่าปกติใช้แต่มือสองครับ
ตัวหนึง
นี่จะไปซื้อเหมือนกันเลย
เอาถ่ายรูปหน่อยฮะ
ของแรก
ฮะ
เต้ยก่อนเลย
นี่จะไปซื้อเหมือนกัน
จริงๆ
เนี่ยเจ็บทองแล้ว
ของไอ้นี่ทีมแดงป่ะ
ขอบคุณพ่อกันชัยที่เอาเครดิต
อาม
สีแดงค่ะ
รายการให้นะครับผม
อามเนี่ยเจ็บทองแล้วกลับบ้าน
ชื่อน้องไอโฟนบอก
เออ
น้องไอโฟน
ไม่ชื่อน้องเซนเซน
เจนอะไร
เซนไอโฟน
มันไม่พูดดังเลย
มาแล้วมาแล้ว เอาเอาสแกนหน้า
เออไม่ได้ไงวะ
แกนหน้าแกนหน้า
มันมาครบยังเนี่ย
ไป
อ๋อ มันก็จะให้ตั้งค่าเรื่อยๆเหรอ
ใช่ก็จะโอนมามันก็จะโอนจากเครื่องนี้มานี่เลยหมดทุกอย่างทุกอย่างเนี่ย
หมดเลยใช่ไหม ก็คือบัญชีพวกไอ้บีครับอะไรมาหมด
มาหมด
มาหมดไหม
หมดครับ
ที่เกิร์ไปหมดเลย
บ้านเล็กบ้านน้อย
ละ
ขอบคุณเหรอมึงจะขอบคุณนะ
ไม่ต้องใส่นี้ใส่นี้เอา
ตลอดเลย
เออขอบคุณพี่พีชดิ
ตอนนั้นไปซื้อไอ้แอร์เออ AirTag อันนั้นแล้วถูกคือได้อันนั้นมา
ขึ้นตรงนะ
ได้ถุงไมโครมา
เอาแฟนทักมาพี่พีทพี่พีทพี่พีทแฟนทักมาที่รักเนี่ย
เออ มันเท่ว่ะ
ฮะ ไม่มีหรอกค่ะ มีแต่ทวิตเตอร์
มันเท่เลยนะพี่น้องครับ
เอา
นี่ครับ iPhone 16 Pro Max ของเสี่ยอาร์ม500กิก
ยี่ลี
อ่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวตามหลังมา
ได้ จะตามแล้วเพราะท่านเนี่ยคุณภาพก็ได้เด้
สิบเอ็ดเนี่ยบ่ไกลแล้ว ใช่ใช่
เนี่ย
พี่เอ็ม
ยินดีต้อนรับสู่ทวิตเตอร์
สิบเอ็ดเนี่ยบ่ไกลแล้ว ไม่ใช่เขาพูดอะไรกันทวิตเตอร์อย่างเดียวเลยอ่ะ ไม่คิดว่าเป็นโอลี่บ้างเหรอ
บรรยากาศนะครับบรรยากาศเสีย
เนี่ยเอาจริงอ่ะพี่ว่า 15 เครื่องเนี้ยเอาไปอัพความจำได้
เสี่ยอามนะครับ เสี่ยอามรับเครื่อง
โอ้ทำได้เยอะสุดท้าย
เออมื้อนี้พอกันใช้มันไปรับ
เนี่ย
เครื่อง iPhone 16
แกแกเราไม่ถึง หน้าซื้อ
Pro Max นะครับ ของพอกันใช้แล้วก็เสี่ยอาม
น้ำอะไร
ซื้อใหม่เลยอีกเครื่องนึง
นะครับ เสี่ยอามเพิ่นก็พอดีเพิ่นกลับไป
พี่น้องครับคลิปนี้ก็
บ้านนะครับ มีภารกิจกลับไปบ้านอยู่สองสามมื้อนะครับเพิ่นก็มาแล้วมื้อนี้เสี่ยอามไทยรถแห่นะครับ
ที่ประสันครับผม ฝากติดตามช่อง เจอาร์
เจ้าของไทยรถแห่
คลิปหน้าครับพี่น้องครับผม
นะครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่โดมสาวน้อยที่บ้านใหญ่นะครับบ้านใหญ่ตอนแรงๆนะครับ
ครับ แต่ดีเป๊ะเอานี่ ลงเลยเนี่ย ชีวิตที่บาม
บ้านบอสโจซอนุชครับบ้านสาวน้อย
ไม่คลิปที่ซื้อแล้ว
ก่อนที่บรรยากาศนะครับ
ลง
จะซ้อมแรงนี้นะครับ เห็นแต่ไฟวืบวาบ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 อยู่ข้างนอกครับ
เดี๋ยวนะเออในอาร์มเนี่ยพี่ดูเต็มๆนั้นๆมันจะสวย
อืมป๊าดส่งผมมาไหมอะว้าว ครับ บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวจะหน่อยกับสองทุ่มจะได้รันซ้อมแล้วนะครับพี่น้อง ในคลิปนี้ครับ ฝากพี่น้องนะครับ เข้าติดตามนะครับ ทางช่องสอนหนุ่มทะเบียน JO1 Official เนี่ยด้วยครับเด้อแล้วก็ <coughs> วันที่ 24 นี้ เปิดนะครับฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะครับผู้ใดมาบ่ฮอดจอดบ่ถึงก็จองเข้าไปที่ ทักเข้าไปที่สาวน้อยแฟนเพจนะครับ บัตรราคา 149 บาทเรียกจองไปเลยนะครับ จองไปเลยครับ อ่าจังไดพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับ ในคลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนเดี๋ยว วันนี้อยู่ทั้งวันทั้งคืนครับ วันนี้เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้พี่น้องชมเรื่อยๆครับเดี๋ยวอีหลาอุ๋งอิงกับสิมาแล้วครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ.